ดูทุกคนหิมะละลายละ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะทุกคนแล้วก็อากาศเริ่ม อุ่นขึ้นนะหิมะก็ละลายเร็วมาก นี่ค่ะ ละลายไปเยอะเลย นะหิมะละลายต้นไม้ก็ยังเขียวอยู่หญ้าก็ยังเขียวอยู่ค่ะทุกคน เนี่ยมันอยู่ใต้หิมะมา2-3 เดือนนะ เขาก็ไม่ตายนะหญ้า สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะสวัสดีสายสาย สายสายลีนั่งมองเพื่อนบ้านค่ะเขาอยู่ตรงหน้าต่างไม่รู้ว่าเขาแอบมองเราหรือเปล่าเราพูดอยู่คนเดียว เนาะเดี๋ยวเขาว่าเราบ้าเราพูดคนเดียวนะ โอ้ยเดี๋ยวลีไปเอาไอ้ตูบก่อน น้องหมาค่ะ ใครผ่านหน้าบ้านไม่ได้ทักทาย ทักทาย เขาบอกว่าเพื่อนบ้านบอกว่าเขา เป็นเจ้าของซอยค่ะ <laughs> บ้านลีใครออกซอยนอกซอยจะต้องผ่านบ้านลีเนาะบ้านลีเป็นบ้านเกือบหลังแรกๆนะที่อยู่ต้นซอย ก็นะก่อนมาเข้าเรื่องค่ะทุกคนลีอะเห่อมากเลยอะเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อคลิปก่อนที่ลีบอกลีซื้อของเข้าเนาะ ซื้อครั้งที่แล้วซื้อส้วมปิกนิกค่ะส้วมปิกนิกก็เดี๋ยวกินอาหารเช้าก่อน <laughs> กินไปด้วยคุยไปด้วยก็เดี๋ยวก่อนมาคุยกันลีจะโชว์ค่ะลีซื้อไอ้นี่มานะ เป็นกาต้มน้ำค่ะแบบปิกนิก คือ มันจะขายทางอินเทอร์เน็ตค่ะทุกคน ลีใช้แล้วเนาะมันก็จะใช้ ชาร์จแบตชาร์จไฟฟ้าได้กับตัวรถนะ นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบพับ ไม่ใหญ่นะคะไม่ใหญ่ประมาณ กาต้มน้ำเอาไว้ต้มกาแฟต้มมาม่าเนาะอยู่ในรถบ้านก็พับได้ไม่กินเนื้อที่ค่ะไม่ใหญ่นะคะทุกคนเล็กๆเล็กๆเอง กะว่าต้มแบบประมาณ2-3แก้วกาแฟแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็น หม้อต้มนะคะหม้อต้มแล้วก็กระทะปิกนิกค่ะมันจะเป็นเซตให้แบบนี้2อันใครที่อยู่นอร์เวย์เนาะเวลาเข้าป่าเข้าดงอะไรเงี้ยขึ้นเขาเงี้ยไปนอนเต็นท์นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีอันนี้ให้ นี่นะไม่ใหญ่ค่ะดูหน้าลีมันจะเล็กกว่าหน้าลี คือต้มน้ำได้ต้มมาม่าต้มอะไรได้เนาะ แล้วก็มีกระทะค่ะเอาไว้ทอดไข่กิน ทอดไข่กิน ก็ พอๆกับหน้าลีค่ะทุกคนเอาไว้ทอดไข่กิน มันก็จะแบบไม่กินเนื้อที่เนาะเวลาเราไป อยู่ในรถบ้านเนาะมันก็จะเก็บง่าย ก็ไม่ต้องกลัว ว่าจะกินเนื้อที่ค่ะ ก็มาโชว์ค่ะ แฟนลีบอกเธอเหมือนเด็กเลยแบบเหมือนได้ของเล่นใหม่อะไรเงี้ย ก็นะตื่นเต้นค่ะ ลีก็จะทำวิดีโอทุกคลิปเลยเนาะ van tour คือ van life นะคะ เหมือนช่องอื่นๆที่เขาทำกันก็คือนอนในรถบ้านไปต่างสถานที่กันเนาะลีก็กะว่าจะไปประมาณ ไปช่วง ขึ้นช่วงฤดูช่วง summer นะ ต้น summer ลีก็จะขับรถไปกับน้องหมาค่ะทุกคนแฟนลีเขาไม่ใช่ เขาไม่ชอบนอนในรถนะเขาก็จะเฝ้าบ้านเฝ้าบ้าน เราก็จะไปวันที่เขาทำงาน เพราะว่าลีหยุดงานเยอะกว่าเขา ก็ไปกับน้องหมา plan ไว้นะคะ ก็นะนอกเรื่องแล้วเดี๋ยวมาเข้าเรื่องค่ะทุกคน ก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนลีสั่งซื้อตัวนี้ เอาไว้หน้ารถค่ะ คือกล้องติดหน้ารถติดถาวรเลย เพราะว่าลีมีอยู่ตัวหนึ่งมันใช้แบบหนีบเอาเนอะมันก็ เอาเข้าเอาออกได้ แต่ตัวนี้ลีจะเอาติดแบบถาวรเลย ก็เป็น ขาตั้งกล้องนะคะ เวลาลีขับรถอะไรอย่างเงี้ย ก็พร้อมค่ะ พร้อมแล้วกับทริปนี้ รถยังไม่พร้อม อากาศยังไม่พร้อม รถยังไม่พร้อม แต่ว่าของทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางก็เหลือแต่ทำเตียงเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ มาเดี๋ยวมาเข้าเรื่องค่ะทุกคน ก็นะ คือลีอ่ะไม่ค่อยอยากจะดูข่าวที่เมืองไทยเนาะจะว่าข่าวทั่วๆไปข่าวการเมืองข่าวการแบบฆ่ากันตีกันอะไรเงี้ย มันเยอะมากแต่ลีอ่ะเป็นคนที่ชอบนั่งดู YouTube ค่ะทุกคน เวลานั่งดู YouTube อ่ะเปิดปุ๊บหน้าจอข่าวมาแล้วข่าวคือเราจะบล็อกหรือเราจะอะไรยังไงเราก็ไม่รู้เนาะ ก็หัวข้อข่าวขึ้นมาแล้ว เราก็อดใจไม่ได้เนาะเราคนไทยก็อ่านไปแล้วก็เจ็บใจไปอะไรเงี้ยอย่างข่าวกรณี อย่างคลิปที่แล้วที่ลีพูดเล็กๆน้อยๆไปเนาะมันอาจจะดังกันทั่วเมืองแล้วคือฝรั่งภูเก็ตเนาะก็แต่วันนี้ลีจะไม่มาเล่าฝรั่งภูเก็ตนะคะคือพอลีดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมันเปรียบเทียบเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วที่ลีไปเที่ยวภูเก็ตครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ลีไปเที่ยวภูเก็ตกับแฟนเมื่อปีที่แล้วที่ลีกลับเมืองไทย <coughs> คือ ลีจะไม่พูดถึงฝรั่งทางยุโรปนะลีจะพูดถึงคนรัสเซียค่ะ คือข่าวมันมีเยอะนะ คนรัสเซียก็เยอะนะคะ ที่เป็น <coughs> ขออภัยค่ะ พวกมาเฟียนะมาเฟียรัสเซีย ลีดูข่าวแล้วแบบเออแบบ เนาะมันก็จริงเพราะเราไปสัมผัสด้วยตัวเองคนพวกนี้ค่ะ เราไม่รู้นะแล้วแต่บุคคลนะลีจะไม่เจาะจงคือเขาเกิดมาในประเทศนั้นแล้วก็ เขาก็คงอุปนิสัยเขาก็คงจะเป็นอย่างนั้นเองคือลีหมายถึงว่าเขา เป็นคนที่ไร้มารยาทมากๆเลยนะลีไปพักโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะคะที่ภูเก็ตก็เป็นโรงแรมของคน คนเขาเรียกว่าอะไรล่ะสวีเดนคิดว่านะ คิดว่าคงเป็นคนสวีเดนค่ะ ก็ มีคือทัวร์ทางคือค่อนโรงแรมค่ะเกือบค่อนโรงแรมเลยเป็นชาวรัสเซียนะ เยอะมากแล้วคนพวกนี้ไม่มีมารยาทค่ะลีไม่ได้รวมทุกคนนะคะบางคนอาจจะดีแต่ที่ลีไปเนี่ยลีไม่เห็นคนไหนที่แบบเออแค่เราเดินผ่านหรือ คือทางแคบๆเนาะสวนสาธารณะสวนหย่อมอะไรเงี้ยเราจะเดินไปห้องไอเราจะเดินไปครัวเพราะครัวมันจะอยู่คนละตัวมันเป็นเหมือนโรงแรมเหมือนรีสอร์ทนะคะทุกคนโรงอาหารมันก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งของแยกจากตัวโรงแรมเนาะแล้วก็สระว่ายน้ำอะไรเงี้ยเราเดินไปอย่างเงี้ยคือถ้าเราเดินสวนกับเขาเขาไม่หลบนะทุกคนแล้วคนพวกนี้เขาจะไม่มีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะเขาจะหน้าคร่ำเครียดตลอดไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ แล้วเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกว่าหยิ่งไหมเออก็ไม่รู้นะ เออนะมันเหมือนคนหยิ่งคือไม่ยิ้มไม่แย้มคือเดินสวนกันเขาจะไม่หลบเราเป็นฝ่ายหลบทั้งๆที่เราก็เป็นเจ้าของประเทศนะเขาคงคิดว่าเขามีเงินค่ะ <laughs> เขาก็คงคิดว่าเขามีเงินมีเงินบ้านเขามีเงินอยู่ที่เมืองไทยค่ะเขากลับไปประเทศเขาเขาก็มีอันจะกินละค่ะก็คงกลับไปใช้หนี้ค่ะเหมือนทั่วๆไปเหมือนฝรั่งทั่วๆไปนั่นแหละค่ะไม่ได้รวยทุกคนนะคะคนรัสเซียก็ไม่ได้รวยทุกคนแล้วก็ไม่ได้เลวทุกคนนะลีพูดถึงนะคะ นี่คือลีเจอมาด้วยตัวเองนะ แล้วเวลาที่เรารออาหารเช้าเนี่ย เราจะรออาหารเช้ายืนรออาหารเช้าเนี่ยคนพวกนี้นะมันก็จะมามันจะไม่รู้ว่าเขาต่อคิวหรือไม่ต่อคิวมันจะอยากได้คือไม่รู้ว่ามันจะเป็นเชื้อชาติเดียวกับคนจีนหรือเปล่าคืออยากได้คือแซงอะว่าอย่างนั้นเถอะ คือไม่มีคำขอโทษบางทีเดินชนเราอย่างเงี้ยเกือบจะชนกับแฟนลีนะเกือบจะชนโอแฟนลีกำลัง ยืนอยู่ข้างหลังนะยืนอยู่ข้างหลังแล้วมันไอคนเนี้ยไอคนรัสเซียคนเนี้ยมันถืออาหารเช้าก่อนหน้ามันกำลังหมุนตัวแล้วมันก็ ไปชนไหล่แฟนลีแฟนลียืนอยู่เฉยๆนะ เออมันหมุนตัวไปแล้วก็เดินชนแล้วมันไม่ขอโทษมันแค่มอง แล้วมันก็เดินผ่านไปไอ้พวกนี้แบบเออ ก็เข้าใจนะคะว่าทางมันเที่ยวทางยุโรปไม่ได้ละคนยุโรปคนอเมริกาไม่ต้อนรับพวกมันนะพวกมันก็เลยต้องไปประเทศไทย ก็คลิปนี้มาบ่นค่ะทุกคนจากที่ดูข่าวมาเฟียรัสเซียเยอะมากทางภาคใต้ไปแย่งอาชีพคนไทยนะไปแบบเออเนาะ คือคนไทยอ่ะ คือคอร์รัปชันมันเยอะมาเฟียคนไทยก็เยอะ คือสมรู้ร่วมคิดนะ คือคนไทยทำอะไรไม่ได้มันปล่อยแบบเขาเรียกว่า ไฟลามทุ่งแล้วนะ มันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว คือ อย่างกรณีเนี้ยมันทำให้เห็นว่าฝรั่งไอ้พวกรัสเซียมันคงคิดว่าคนไทยโง่ให้พวกมันหลอกใช้อะไรเงี้ยเออมันก็โง่จริงๆนะโง่คืออยากได้เงินเขาอะไรเงี้ยก็นะคะประเทศไทยคือ ยังไงล่ะ คือลีอ่านข่าวพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ดูข่าวนะคะดูข่าวแล้วเราเออเนาะเราก็เลือดคนไทยเราดูแล้วถึงเราจะมาอยู่ที่นี่นานเราเออปลงแล้วไม่อยากสนแล้วคนเมืองไทยอะไรเงี้ยปล่อยมันเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยไปอะไรเงี้ยเออเราก็วางจะวางไม่ได้เนาะปล่อยวางไม่ได้ ว่าเราเห็นแล้วเราก็เจ็บใจดูข่าวที่แบบเออไอ้รัสเซียผู้ชายมันไปตัดผมที่ร้านคนไทยเนาะแล้วตัดผิดหรือตัดไม่ถูกใจมันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออเนาะโกรธอะไรเงี้ยเออเราก็ดูคลิปไม่จบไม่อยากดูคือโมโหมากนะ ก็นะก็ฝากถึงเมืองไทยนะคะคนไทยพวกที่รับผิดชอบในตรงนี้นะคะก็ คนไทยยังไงก็เป็นเจ้าของประเทศนะก็คือจริงๆแล้วอ่ะก็ขอบคุณไอ้ฝรั่งเดวิดนะที่มันทำให้เรา ขุดคุยนะขุดคุยขึ้นมาหลายๆอย่างแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณสำหรับ ยุคนี้สมัยนี้ที่เรามีเน็ตมีออนไลน์มีทุกอย่างมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยบันทึกทุกอย่างได้เหตุการณ์ได้ทุกอย่างนะมันก็ช่วยได้เยอะลีก็มาบ่นค่ะทุกคนบ่นคือดูข่าวแล้วมันก็เลยมาเปรียบเทียบกับตัวเองนะคนไทยอ่ะคนไทยเราอ่ะนะคะทุกคนคือ เป็นสยามเมืองยิ้มนะคนเราอ่ะคนไทยเรามีจิตใจอ่อนน้อมนะโดยเขาเรียกว่า <coughs> โดย เขาเรียกว่าอะไรกรรมพันธุ์เราเหรอคือโดยส่วนลึกนะคะคนไทยอ่ะเป็นคนมีน้ำใจเห็นคนแล้วขี้สงสารเห็นนักท่องเที่ยวหรือเห็นอะไรเนี่ยขี้สงสารนะแต่ว่าถ้ามาทำร้ายคนไทยเนี่ยไม่ได้นะคะคนไทยนี่ก็คือ ลุกเลยนะคะก็คือบางระจันเลยนะก็นะคะทุกคนลีมาบ่นค่ะคลิปนี้ก็คือดูข่าวแล้วมันทำให้เราเจ็บใจแล้วก็ทำให้เราแบบเออนึกถึงตัวเราที่เราไปสัมผัสมานะก็นะทุกคนลีมาบ่นบ่นบ่นอย่างเงี้ยค่ะลีพูดหลายคลิปแล้วบ่นแต่ก็ขอบคุณนะ <laughs> ที่ทุกคนมาฟังลีบ่นค่ะแล้วก็เดี๋ยว ขอบคุณด้วยนะขอบคุณทุกการรับชมคลิปที่ผ่านมานะคะก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้ลีด้วยนะคะไปแล้วค่ะ